Zone waiting safe zone นะ waiting for recall นะ
อ่ะรอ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 แป๊บนึงลองวิ่งดูก่อน
พี่เชาถือคบเพลิงไหมพี่ พี่เชา
เอ้ยมึงเอาขึ้นไปยังมึงเอาขึ้นไปยัง
เชิญคบเพลิงพิธีเปิด
กำลังไปกำลังไป กดจามุดแล้ว
เออกดยามุดไปกดยามุดไป
อย่างไอ้เหี้ยเอเกสซีฟอยู่
เออมามาบ่อน้ำข้างล่างบ่อน้ำข้างล่าง
พีทพีทพีท
เฮ้ยเขาได้ได้ได้ถึงแล้วเจ้าถึงเจ้าถึง run buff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  รอ run buff รอรีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา
เตรียมละเตรียมละเตรียมละ
มา
ไล่อยู่
เจ้าจริงไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ยังไงดี
สาม
เตรียมนะเตรียมนะ
สองหนึ่ง กดแล้ว
ไป
ไม่ไป ไม่ไป
นี่ไงกูบอกแล้วไม่ได
ไอ้สัตว์
้
เติมเกมแพง ร้านเติมให้ช้า โดนโกง เรามีทางออก เราขอแนะนำร้านเติมเกม Easy Card ร้านเติมเกมออนไลน์สุดคุ้ม ราคาถูก สะดวก และปลอดภัย เพียงเข้าไปที่ easycard dot co dot th สมัครสมาชิกก็เติมได้เลยง่ายๆ บริการ ยี่สิบสี่ ชั่วโมง สะดวกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เติมปุ๊บเข้าปั๊บไม่ต้องรอนาน และทางร้านมีหลากหลายเกมให้เลือกเติมอีกด้วย และสามารถสอบถามผ่านทางไลน์ได้ที่ at easycard dot game รวมไปถึงเพจ Facebook EasyCard รับเติมเกมก็สามารถทักได้นะครับ หรือดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้ใน description ที่ใต้คลิปนี้เลยนะครับ จะเติมเกมอย่าลืมเติมกับ EasyCard ร้านเติมเกมออนไลน์สุดคุ้ม สะดวก ราคาถูกปลอดภัย ร้อยเปอร์เซ็นต์ และอย่าลืมใส่โค้ด GODSYNCH เพื่อสนับสนุนช่องด้วยนะครับ
Run บัต run buff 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 แลนมานะ เดินนะสามสองหนึ่งขยับมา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 เลขสองขยับมาเลขสอง number two number two number two move to number two โอเคสามโล่งนะ ข้ามข้ามซิกแซกข้ามซิกแซก cross cross the zigzag way นะแล้วแล้ว turn left นะ
เอาไอ้เหี้ยซุดเดินไปไหนแล้ววะ
เลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้าย
ออกไปหมดแล้วเขาออกไปหมดแล้ว ไม่เหลือใครแล้ว
ซ้าย ไอ้เหี้ยอะไรวะ
เขาไม่เล่นกับเราอะ
เข้าเข้ามาที่เสาที่ stronghold move to stronghold ดิเฮ้ยกลับไปเลขสอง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 กลับมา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  กลับมากลับมากลับมาอิลูมินาเข้าตูด
โดนตูดอ่ะ
กลับมากลับมากลับมา
เหี้ย
เลขสองเลขสองเลขสองซิกแซกซิกแซกชุบเพื่อนหน่อยแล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 นลงหน้าซิกแซกมาแลนลงหน้าซิกแซกมาแลนลงหน้าซิกแซกมา แลนหน้าซิกแซกแลนหน้าซิกแซก โอเคตั้งแลนเลยตั้งแลนเลยชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็ว damage damage คำซิกแซกไป damage คำซิกแซกไป damage คำซิกแซกไป โอเคโอเคข้ามข้ามบ่อพิษข้ามไปข้ามไปฝั่งนู้นเลยข้ามไปซิกแซกล่างเลย บ่อพิษข้ามไปซิกแซกล่างเลย บ่อพิษข้ามไปบ่อพิษข้ามไปบ่อพิษข้ามไปชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็วชุบเพื่อนเร็วครับชุบเพื่อนเร็ว เออ fade เลย fade เลย fade ได้ fade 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 คำไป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 โอเคที่ที่เตะเตะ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 ครับที่เตะเตะครับที่เตะเตะครับโอเค switch zone มาเลขสองเลย switch zone มาเลขสองใครโดนเตะใครโดนเตะมาเลขสองเราเราถอยถอยมาเลขสองข้ามข้ามซิกแซกกลับมาเลขสอง ข้ามซิกแซกกลับมาข้ามซิกแซกมาเลขสอง move back move back to number two number two number two แล้วมาลุยกรุ๊ปก่อน
มันโดดเสา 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 ข้ามมา
regroup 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 โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรมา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 ชูเพื่อนตรงซิกแซกชูเพื่อนตรงซิกแซกจากเลขสองจากเลขสองซิกขยับมาทางซิกแซกจากเลขสองขยับมาทางซิกแซก
กูน่าจะตาย
ไอ้เหี้ยแม่งขึ้น โอ้ยเวน ขยับมาขยับมาขยับมาโอเคข้ามซิกแซกมา fade fade ข้ามมานะสามสองหนึ่ง fade ข้ามมา fade ข้ามมา fade ข้ามมา ข้ามมา fade ข้ามมา fade ข้ามมาโอเคบอกพี่ข้างหน้าเลยบอกพี่ข้างหน้าเลยข้ามโบนะสามสองหนึ่งกลางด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 งเจาะแลนเจาะแลนระยะมาเจาะแลนระยะเอลีมาตรงๆเลยแล้วเราเลี้ยวซ้ายแล้วเราเลี้ยวซ้ายแล้วเราเลี้ยวซ้ายตั้งโซนทางซ้ายออกมาจากซิกแซกก่อนออกมาจากซิกแซกก่อนเราเลี้ยวซ้ายออกมาจากซิกแซกเราเลี้ยวซ้าย ออกมาออกมาเราฆ่าฆ่าด้านหลังเราเตะไปเตะเตะเตะเอ็กเปลเอ็กเปลเอ็กเปล เอ็กเปลไปเอ็กเปลไปแลนทางด้านซ้ายหน่อยแลนทางด้านซ้ายหน่อยเราหันเราหันมาทางขวาเราหันมาทางขวาเราหันมาทางขวาหันมาทางขวาหันมาทางขวา
โดนเตะนะ
หันมาทางขวาหันมาทางขวา damage หันมาทางขวา damage หันมาทางขวาครับ damage หันมาทางขวาเออมันมันมันเยอะมันเยอะมันซอมบี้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 รีบรีบรีบฆ่ามันฆ่ามันฆ่ามันให้ได้ฆ่ามันให้ได้
เสามันอะ
ฆ่ามันให้ได้เออตายตายเติมกลับเข้ามาแล้ววิ่งทะลุมาเลยตายเติมกลับมาแล้ววิ่งทะลุมาด้านซ้ายเลยซ้ายไม่ต้องเยอะนะซ้ายไม่ต้องเยอะนะดันกลับมานะหน้าซิกแซกนะสามสองหนึ่งดันมาหน้าซิกแซกลมเยอะแล้วลมเยอะแล้วดันกลับมาหน้าซิกแซกดันกลับมาหน้าซิกแซกดันกลับมาหน้าซิกแซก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  in front of zigzag in front of zigzag เร็ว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 
ซิกแซก
ดันมาดันมาแลนหน่อยแลนหน่อยแลนหน่อยแลนเตะมาแลนเตะมาแลนเตะมาของพื้นที่ตรงนี้ได้ของพื้นที่ตรงนี้ได้ เออของพื้นที่ได้เตะไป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 แม่งมาไม่หยุดเลยเฮียแม่งมาไม่หยุดเลย
มันโดดได้มันโดดเสาได้
มีเสามันอะเสามันอะ
โดดได้โดดได้เรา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 ตั้งหน้าซิกแซกให้ได้ก่อนตั้งหน้าซิกแซกรวมรวมทั้งหมดเลยรวมทั้งหมดอะทั้งกิวอะมาหน้าซิกแซกโอเคดันไปที่ stronghold นะสามสองหนึ่งดันมาดันมาดันมาทาง stronghold move to stronghold move to stronghold move to stronghold ดันมาดันมาดันมาตั้งได้แล้วตั้งได้แล้วตั้งได้แล้วแลนหน่อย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 ทับนะสามสองหนึ่งเข้าเข้าซิกแซกให้หมดเข้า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 
เดินออกจากซิกแซกมาเดินออกจากซิกแซกมา
stronghold ให้หมดเข้า stronghold ให้หมดเข้ามาเข้ามาแล้วเตะเลยเข้ามา stronghold เข้ามา stronghold เข้ามาใน stronghold เข้ามาใน stronghold เข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเหยียบเลยเข้ามาเหยียบ stronghold แล้ว damage ลงพื้นไป damage ลงพื้นไป damage ลงพื้นไปเข้ามาใน stronghold land ด้วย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  land หน้า stronghold หน่อย land หน้า stronghold หน่อย เออ land ในในใน stronghold land ใน stronghold land ใน stronghold land ใน stronghold โอเคเตะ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  เออมันยากเย็นจังวะไอ้เหี้ยด้านบนด้านบนด้านบนบนบนเสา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  เออ ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไป A ฟังผมนะ A ไปขวาล่างนะสามสองหนึ่ง A A ย้ายขวาล่างมา A ย้ายขวาล่างมา ขวาล่าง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  A ย้ายขวาล่างหน่อย A ย้ายขวาล่างหน่อย A ย้ายขวาล่างหน่อย A ย้ายขวาล่างขวาล่างขวาล่างเอาขวาล่างของเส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 าไหนพาราเข้ามาเข้ามาข้างในไหนพาราเข้ามาข้างในเสาเสาจะเคลียร์แล้วเสาจะเคลียร์แล้วเตะก่อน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 เสาจะเคลียร์เสาจะเคลียร์เสาเคลียร์เอาให้ยืนให้ได้เอาให้ยืนให้ได้เออเคลียร์ไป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  เออโอเคโอเคโอเคคราวนี้คราวนี้เข้ามาในเสาให้หมดเลยเข้ามาในเสาให้หมดเลยเช็คของลูกของแตกเช็คของลูกของแตกดันไปทางขวาบนนะสามสองหนึ่งไปทางขวาบนไปทางขวาบนดันขึ้นไปขวาบนดันขึ้นไปขวาบนดันขึ้นไปขวาบนเห็นไหมเห็นขวาบนไหมเห็นขวาบนไหมเออดันไปขวาบนดันไปขวาบน โอเคฆ่าให้หมดฆ่าฆ่าขวาบนให้หมดฆ่าขวาบนให้หมด โอเคเอาเอาให้เอาให้ขาดเอาให้ขาดเอาให้ขาด โอเคดันมาทางเดินไปทางขวานะเดินไปทางขวาเดินไปทางขวาเดินไปทางขวา move to right side move to right side right side number number six number six number six right side number six มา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  number six number six right side right side number six เหี้ย นี่ไงโอ้โหถอนไฟจับไปเลยไอ้สัตว์ โอเคมา number six นะโอเค move back to the stronghold นะกลับมาที่เสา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  ไอ้ปัดปัดเช็คที่เบบี้เขาไม่เล่นไหนวะ ออกมาขยับออกมายังไม่ต้อง phase ยังไม่ต้อง phase
ไม่เยอะนะเอ ทู พี ประมาณสองตี้ไอ้เสาหนึ่งอะทับได้
ยังไม่ต้อง phase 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 นะโอเคโอเคเดินมาเลขสามเลย number three number three move to number three ตั้ง land เลย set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  land เลยเลขสามอ่ะ
มันกำลังขึ้นชั้นสองกัน
F ทู พี F ทู พี F ทู พี มา F ทู พี มา ที่เสาที่เสาโอเคเตะเตะด้วยเตะด้วย expel expel โอเคขยับมา number nine นะเลขเก้าเลขเก้าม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 าเลขเก้ามาเลขเก้ารอเพื่อนหน่อยเพื่อนไม่มีมูล มารอเพื่อนเลขเก้ามารอเพื่อนเลขเก้ายังไม่ต้องรีบเดินยังไม่ต้องรีบเดินจุดประทะชั้นสองโอเคจากเลขเก้าเดินมาค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมา ค่า เอฟ ทู พี ไปเบี้ยบ้านรายทางอ่ะ โอเคมามาวาร์ปเลขมา
ก็ขึ้นเลขสามกันละเสาสาม
เออ มาวาร์ปมาวาร์ปด้านขวานะ right side นะ right side เออ เกตโยบีอ่ะโยบีอ่ะเฮียกูหลอกนี่เนี่ยมาออฟเดทแม่งเลย มาด้านขวาก่อน โอเค warp warp ได้นะ warp ได้นะเข้ามาเลยเข้ามาเลยเข้ามาเลย เข้ามาเลยเราตั้งตั้งนิ่งๆตั้งนิ่งๆเข้ามาเข้ามาเข้ามาโอเคด้านหน้าเบบี้นะใส่
เบบี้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 
เอ้ยเราขยับมาทางด้านซ้ายขยับมาทางด้านซ้ายขยับเข้า warp มาเราขยับมาทางซ้ายเข้า warp แล้วขยับมาทางซ้าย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 ใส่เบบี้มาตั้ง land เลยตั้ง land เลยตั้ง land เลย โอเคขยับมาซ้ายขยับมาซ้ายขยับมาซ้ายไอไอเบบี้อยู่ขวานะเราตั้งซ้ายไว้ไม่ต้องเดินไม่ต้องเดินหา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 มาตั้งซ้ายก่อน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  ไอ้เหี้ยใครเดินใครเดินตายอะกูบอกเลยเดินตุกแตกหน้าเองมันรออยู่เรามาเข้ามาวางเรามาตั้งโซนตรงนั้นซ้ายแลทั่วนี้แลสวยหน่อยแลสวยหน่อย run buff รอ run buff รอ run buff รอ อันนี้เขาไม่ชนกันเหรอวะเขาช่วยเหรอ เขาช่วยหรือเขาอะไรวะเนี่ยเอา
ชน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 
โอเคชาร์จนะเตรียม phase นะเข้าเสาห้านะสามสองหนึ่งสองโอสองโอสองโอมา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 ชาร์จมาที่เสาเลยชาร์จมาที่เสาเลยแลด้ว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 ยซ้ายมือเรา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 
ตีนเพียบเลย
ซ้ายมือเราซ้ายมือเราโอเคหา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 ตัวหาตัวตึงเลยหาตัวตึงเลยหาตัวตึงเลยแต่ละกิ้วอะหาตัวตึงเลยทำไมกูกดใครไม่ติดเลยวะไอ้เหี้ย หาตัวตึงหา
ดีเลยดีเลยนิดนึงดีเลยนิดนึง
โอเคขวาบนขวาบนขวาบน damage ยัดขวาบนไป damage ยัดขวาบนไป damage ยัดขวาบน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 ขวาบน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 ถม land มาขวาบนถม land มาขวาบน ทับขวาบนเลยนะสามสองหนึ่งขวาบนมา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 
จับแล้วจับแล้วขวาขวาบนจับแล้ว
ขวาบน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 เข้ามาเลยขวาบนเข้ามาเลยขวาบนชาร์จเข้ามาเลยขวาบนชาร์จเข้ามาเลยเออชาร์จเข้ามาขวาชาร์จเข้ามาเจอ เอฟ ทู พี แล้ว ชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อยชูเพื่อนหน่อย
ระวังระวังระวังฝั่งซ้ายเข้านะ
เอฟ ทู พี มาเลยนี่มา เอฟ ทู พี มันชาร์จ damage เข้ามาทับทับขวามาเลยทับขวาฟังกูทับขวามาเลยทับขวาไม้สุดขวาไม้สุดเลยขวาไม้สุดเลยอย่าไปยืนคอขวดอย่าไปยืนคอขวดตั้งขวามาแล้วเคลียร์เคลียร์ในดงให้ได้เคลียร์ในดงแล้วตั้งแรงมาทะลุมาเลยทะลุมาเลยแล้วตั้งแรงตั้งแรงขวาสุดตั้งแรงขวาสุดตั้งได้แล้ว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 ฆ่าฆ่าเราเตะไปฆ่าเราเตะไปฆ่าเราเตะไป
เดินทะลุไปเดินทะลุไป
ฆ่าเราเตะไปเช็คของลูกของแตกด้วยสเตย์คามโมลทีสเตย์คามโมลที เออตั้งขวาโอเคโอเคชุบเพื่อนชุบเพื่อนทางนั้นขวาเบบี้มันเข้ามาในดงเบบี้มันเข้ามาในดงเคลียร์ในดงก่อนเอา damage ไปทางข้างบนนะสามสองหนึ่งเดินมาทางข้างบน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  เออใส่ข้างบนมาใส่ข้างบนมาใส่ข้างบนมาเบบี้จะหมดแล้วเบบี้จะหมดแล้วเบบี้จะหมดแล้วใส่ข้างบนมากูเจอแอปเปิล ใส่ข้างบนมาใส่ข้างบนมาแอปเปิลหมดตัวแอปเปิลหมดตัวหัน damage กลับมาหัน damage กลับมาข้างล่างไปตั้งข้างบนแล้วหัน damage กลับมาข้างล่างไปตั้งข้างบนแล้วหัน damage กลับมาข้างล่างไปตั้งข้างบนแล้วหัน damage กลับมาข้างล่างเออหัน
แลนแลนแลน
damage ลงมาหัน damage ลงมาขวาล่างสุดเลยขวาล่างสุดขวาล่างสุดขวาล่างสุดแอปเปิลไม่ได้เล่นแอปเปิลไม่ได้เล่นแอปเปิลไม่ได้เล่นแล้ว
ขวาล่างสุดจับแล้ว
ขวาล่างสุดขวาล่างสุดยัดมายัดมาทำมาทำมาขวาล่างยัดมาขวาล่างทำมาเลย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 ทำมา
จับอยู่จับอยู่
สวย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 
เลยหมดแล้ว เบบี้หมดเบบี้หมดแน่เบบี้หมดแน่ทำมา
จับรัวจับรัว
ทำมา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  เออยัดยัดมายัดมาแล้วเบ้ไปทางเบ้ไปทางซ้ายเบ้ไปทางซ้ายเออทางขวาเตะหน่อยทางขวาเตะหน่อยทางขวาเตะหน่อยแล้วเบ้ damage ไปทางซ้ายเบ้ damage ไปทางซ้ายเบ้ damage ไปทางซ้ายใครตายบ่อยๆเช็คของดูของตายด้วยเตะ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 แล้วแล้วเตะแล้วแล้วเตะแล้วแล้วเตะแล้วเตะ แล้วแล้วเตะมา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 
หมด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 
ไม่
แน่หมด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 แน่
ตรงตรงไอ้ตรงซ้ายจับอยู่นะ ตรงตรงซ้ายตรงซ้ายตรงซ้ายจับอยู่
ดันดันดันตรงกลางอ่ะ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 เห็นไหมด้านบนอ่ะด้านบนอ่ะด้านบนอ่ะเบบี้อ่ะเบบี้ด้านบนอ่ะเตะหน่อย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 ฆ่าไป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 ฟังไอ้ฟังผมนะหัน damage มาซ้ายหัน damage มาซ้ายหัน damage มาซ้ายเอกมาแล้วเอกมาแล้วเอกมาแล้ว
ยังจับอยู่นะตรงซ้ายอ่ะ
เออหันหัน damage ไปหัน damage ไปทางซ้ายหัน damage ไปทางซ้ายครับครับไปคำเอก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 ไปทางซ้ายแลนหน่อยแลนหน่อยแลนหน่อยเพื่อนแลนหน่อยแลนหน่อยแลนตรงแกนล่างเอาไว้แลนตรงแกนล่างเอาไว้แลนตรงแกนล่างเอาไว้โอเคลมเยอะลมเยอะลมเยอะพวกมึงไหวปะพวกมึงไหวพอปะพวกมึงไหวพอปะโอเค
หน้าดงเนี่ยหน้าดงอ่ะช่องแคบอ่ะ
run buff นะเตรียมเข้าวามนะสามสองหนึ่งเข้าวามมาเข้าวามมาเข้าวามมาเข้าวามไม่หมดเข้าวามไม่หมดเข้าวามไม่หมดเราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายเลี้ยวซ้ายโอเคเลี้ยวเข้านะสามสองหนึ่งออกมาแล้วออกมาซ้ายออกมาซ้ายวนขวามาซ้ายเข้าเลยเข้าเลยเข้าเองเลยเข้าเองเลยเข้าเองเลยตั้งแลนตั้งแลนตั้งแลนแล้วเฟดมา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 เลยเฟดมาเอกมาใส่แล้วเอกมาใส่แล้ว
จับแล้ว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 
ยัดไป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 เราเร็วกว่าเราเร็วกว่าเราเร็วกว่าเฟดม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 า เออฆ่ามัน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 ให้หมดฆ่ามันให้หมดกดนัดวัฟเฟิลไปด้วยกดเอาลมเยอะลมเยอะลมเยอะขยับเตะหน่อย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 เออลมเยอะลมเยอะลมเยอะไอ อี เอ็ม เอ็ม นี่แม่งแรงจังวะไอสัตว์ฆ่าดิ
จับจับ
ฆ่าเอ้ย
เกมหมออ๋อหมอเออแรง
จับอยู่ในดงอ่ะในดงอ่ะจับไม่อยู่
เจอกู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 เจอ
แรงแรงแรง
กูเจอกูเจอกูเจอแล้ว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 ชุบหน่อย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 
จับให้จับให้จับให้ในดง
กำลังกำลังกำลัง
ฆ่าไปฆ่าไปฆ่าไปเฮ้ยตั้งโซนตั้งได้โซนตั้งได้โซนโซนตั้งได้อยู่โซนตั้งได้อยู่โซน
โฟกโฟกเรียกหน่อยโฟกเรียก
ไอ้ไอ้ไอ้กุ้งกลับมาจากในดงไหนกุ้ง
ตั้งได้อยู่ โซนตั้งได้อยู่โซนตั้งได้อยู่โซนตั้งได้อยู่เออยัด damage ค้ำไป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 ไหวชิวไหวชิวอยู่ไหวชิวอยู่ไหวชิวอยู่ตั้งแลนเดินลงมาเดินลงเดินลงมาเดินลงมาเดินลงมาขยับเดินลงมา
ได้อยู่แลนด้วยแลนด้วยแลนด้วย เดิน เดินเดินขยับทางเดียวเนี่ย
เออขยับขยับเดินใส่มันมามันถอยแล้วมันถอย
ตามมาตามมา
จับแล้วจับแล้วแคบจับแล้วต้องแคบจับแล้ว
แล้วมันถอยแล้ว เดินเดินเข้าไปดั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 นเข้าไปอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมันอย่าไปกลัวมัน
จับลึกจับลึกจับลึก
สวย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 จับสวย
เออล้มเยอะล้มเยอะเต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 ะมันล้มแล้วเออจับจับแล้วบอกบอกพี่สมไปบอกพี่สมไปบอกพี่สมไปเออผมแม่งไปผมแม่งไปจะหมดแล้วจะหมด
จับดูจับดู
มาดันออกมาดันออกมา
แล้วจะหมดแล้วจะหมดแล้วเออดันไปดันไปฟังไอ้เจ้าฟังไอ้เจ้าเดี๋ยวกูตามไปเจ้าตามไป
ตรงเสาเนี่ย ไอ้เหี้ยแม่งแม่งเดินเดินออกมาสิวะไอ้เหี้ย
เออมึงดันกันออกมาไอ้สัตว์เออดันออกมา
มันอยู่ตรงเสากันแล้วเนี่ย
เจ้าเจ้าเรียกหน่อยเจ้า
ดันดันดันไปเบบี้หมดแล้วไอ้สัตว์เอออย่าไปกลัวมันเหี้ย
เออเออเออ
ไอ้พีในเสาระวังไอ้พีในเสา
เออ เออดันดันก็มาที่เสาเลยฟังกูดันก็มาที่เสาดันก็มาที่เสา ดันก็มาที่เสา เออฆ่ามันฆ่ามันในเสาฝั่งกูแลนแลนถงเสาแลนถงเสาแลนถงเสามาเตะมา
ในเสาจับแล้วในเสาจับแล้ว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 ในเสาจับแล้ว
ไม่หมดแล้ว
จับอยู่จับ
ขยับมาแลนเข้ามาในเสาเลยทำเสาเข้ามาทำเสาเข้ามามันหมดแล้ว เอฟ ทู พี ไอ้เหี้ย
เอาเลยเอาเลยเอาเลย
อยู่ในเสาจับอยู่จับอยู่จับอยู่
เออเหี้ยยังกากไอ้สัตว์
หลังชุบหลังชุบ
ยังแม่ฆ่ามันฆ่ามันฆ่า เอฟ ทู พี ไปฆ่า เอฟ ทู พี ไปเอออย่าให้มันยึดเสาเอกได้เรามาช่วยเอกเรามาช่วยเอก เออฆ่ามันฆ่ามันเฮ้ยฟังฟังฟังกูชุบเกี่ยวช่วยแลนหน่อยแลนหน่อยแลนหน่อยแลนมาแลนมาแลนมามันล้มหมดมันล้มหมดแล้วมันล้มหมดแล้วมันล้มหมดแล้วไอ้สัตว์มันล้มหมดแล้วเตะเตะ
จับอยู่จับอยู่นะ
เตะเหลือแค่เตะเหลือแค่เตะเหลือแค่เตะ
ไอ้ ไอ้ไอ้กุ้งเตะในดงกันกุ้งกูจับในดงอยู่
เหลือเหลือแค่เตะขวาล่างขวาล่างเสาฟังกูยัด
ในดงเราอะ
damage ลงขวาล่างเสายัด damage ลงขวาล่างเสายัด damage ลงขวาล่างเสาขวาล่างเสาขวาล่างเสาเอกหมดแล้ว เออยัดมายัดมายัดมาทางขวาล่างหลังเราโดนเหี้ยอะไรไม่รู้เนี่ย
แลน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 จับห้องแลนจับห้อง
ไป
ขวาล่างเสาแลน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 จะพ้องแลนจะพ้องแลนจะพ้องฟังกูโยกกลับไปทางซ้ายบนโยกกลับไปทางซ้ายบนโยกกลับไปทางซ้ายบนโยกกลับไป
เอากูโดนเตะนะ
กลับมากลับมาชุบเพื่อนกลับมากลับมา
ซ้ายบนโยกกลับไปซ้ายบน เออกลับมาแล้วชุบเพื่อนชุบเพื่อนชุบเพื่อนตั้งแลนไว้ซ้ายบนตั้งซ้ายซ้ายไม่ต้องซ้ายลึกดิ
นี่มันโดดมาเรื่อยอะ
ไม่ต้องซ้ายลึกเอาแค่ซ้ายเอาซ้ายแบบที่เห็นเสาอะเข้าใจปะซ้ายแบบเห็นเสาเฮ้ยหันแล้วเบรกหันแล้วเบรกกลับมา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 เอาซ้ายแบบแค่เห็นเสาอะเออเห็นเสาแล้วเตะเตะในดงไปก่อนเตะในดงไปก่อน
เอฟพีอยู่ข้างนอกเยอะมากนะ
เตะไปเตะในดงไปก่อนไอไอซาเทิร์นแม่งเข้ามาในดงเนี่ยเอ้ยกูเจอเซเว่นกูเจอบุ๊กเขากูเจอเซเว่นไอสัตว์
ไอ้สัตว์
เออยัดมัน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 เซเว่นเซเว่นเซเว่นโดนกู
รันบัฟได้ปะขอขอขอบัฟหน่อยที่ที่ไซเลนอะขอบัฟหน่อย
เอออะไรมาป่ะ เอ้ยเอ้ย
บัฟไอ้เนี่ยสัก
balance heal หน่อยดิ balance heal หน่อยดิพับ balance heal เลยดันมาที่เสานะสามสองหนึ่งเฟดเฟดเข้าเสามาฟังกูเฟดแล้วเข้าเสามาเฟดแล้วเข้าเสามาเบบี้มาแล้วเบบี้มาแล้วเฟดแล้วเข้าเสามาเฟดเฟดแล้วเข้าเสามาเฟดแล้วเข้าเสามาเฟดแล้วเข้าเสามากูเจอแอปเปิลไอ้สัตว์กูเจอแอปเปิลเฟดแล้วเข้าเสามาเฟดแล้วเข้าเสามายัดยัดมาที่เสายัดมาที่เสากินนัดด้วยกินน้ำบัฟเฟิลด้วยกินน้ำบัฟเฟิลด้วยกินน้ำบัฟเฟิลฟังกูถอยถอยกลับซ้ายถอยกลับซ้ายถอยกลับซ้ายแล้วตั้งแลนถอยกลับซ้ายแล้วแล้วแล้วไม่ลูกตีนมันทับเข้ามามันทับเข้ามามันทับเข้ามาก็ชุบขึ้นเลยก็ชุบขึ้นเลยมันทับเข้ามามันทับเข้ามาซ้ายซ้ายบนซ้ายบนซ้ายบนซ้ายอ่ะซ้ายซ้ายแล้วทับเข้ามาแล้วแลนแล้วบ่อพิษลงมาซ้ายแบะแลนแล้วบ่อพิษลงมาซ้ายแลนแล้วบ่อพิษลงมาซ้ายโอเค
จับแล้ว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 จับจับแล้ว ไป
ขึ้นเอ็กเอ็กอ้อมเอ็กอ้อมพี่เอ็กเอ็ก
damage คำตีไป damage คำตีไปไม่เป็นไรเราซ้อนกลับมาซ้อนมาทาง warp เลยฟังกูทับมาทาง warp เลยทับมาทาง warp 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 เลยไม่ต้องเข้า warp นะแล้ว damage กดล่างไป damage กดซ้ายล่างไป damage กดซ้ายล่างไปมัน switch zone มา damage กดซ้ายล่างไปเออเฮียเราสู้ได้เราสู้ได้เพื่อนกูโดนเตะไอ้เจ้าฝั่ง
ยังอยู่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 
สองสามเลย
ค่อยๆจับ
กูหนักจัดเลย ล้มปุ๊บแม่งเตะ
แอปเปิล หมดแล้ว
หมดแล้วโอเคกดออกแล้วกด
หมดแล้ว
เตรียมเดินนะสามสองหนึ่งเดินมาเลขสามเลยเดินมาเดินมาเดินมาวิ่งมาเลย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 
ออกความเลเจนด์
ไอ้เหี้ยออกพร้อมเหรอ จะไม่เป็นไรใส่เลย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 
จับอยู่จับอยู่เรียกจับจับแล้วจับแล้วจับกลางทางเลย
ใส่เลยใส่ช่องแคบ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  ช่องแคบเลยช่องแคบเลยช่องแคบเลยชูเพื่อเร็ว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  โอลี่วินเทจหมดตูดไอสัตว์หมูเหมียวกูเจอหมูเหมียวกูเจอหมูเหมียวไอ้เหี้ยกูเจอหมูเหมียว
เออปวดกูหมดตัวเลยอีกที
ข้าไปข้าไปข้าไปอย่าช่องแคบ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 ไปหมูเหมียวหมดแล้วหมูเหมียวหมดแล้วหมูเหมียวหมดแล้วหายรีเมนเท่าดิหายรีเมนเท่าหน่อย โดโดแลนด์ไอสัตว์ เออตั้งตั้งเรามาตั้งหน้าคอขวดเรามาตั้งหน้าคอขวดไม่ต้องไม่ต้องข้ามไปไม่ต้องข้ามไปเฮ้ยรีเจนบอทฟังกูยัดในคอขวดนะสามสองหนึ่งเฟดยัดในคอขวดมายัดในคอขวดมาเข้าเลยเข้าเลยทับมาเลยทับแลนถมมาแลนถมมาเลยแลนถมมาเลยไปโดนแซนด์วิชไอ้เหี้ยหมดแน่หมดแน่รีเจนหมดแน่ฟังกูสวิตโซนเลยสวิตโซนเลยทะลุมาสามทะลุมาเลยทะลุมาเลยมันหมดแล้วมันหมดแล้วเตะในคอขวดไปเตะในคอขวดไปทีมเอไล่ทางขวาทีมเอไล่ทางขวาไปโอเคที่เหลือหันกลับมาคอขวดหมดไอ้สัตว์กลับมาคอขวดกลับมาคอ
กลับแล้วกลับกลับรัว
มัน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 ไปสามมันไปสามเยอะ
ขวด กลับมาคอขวด โอเคฟังกูฟังกูเดินจากเดินจากคอขวดนะมาใส่เดินทับสามมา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 ใส่ทับสามเลยสามไม่เยอะแล้วเหี้ยตายคอขวดหมดแล้วสี่ศูนย์หมดตัวสี่ศูนย์หมดตัวเหี้ยสี่ศูนย์หมดตัวใส่สามมาใส่สามสุด
สามจับแล้วสามจับแล้ว เดินมาจับแล้ว จับแล้ว
เหี้ย
มาใส่สามสุดมาเออยัดไปยัดไปตั้งแลนตั้งแลนตั้งแลนได้ตั้งแลนได้ตั้งแลนได้เออแล้วยัดยัดบ่อผิดเข้าไปสามสุดยัดบ่อผิดไปสามสุดไอ้สัตว์ยัดบ่อผิดไปสามสุดยัดบ่อผิดเข้าไปไม่ต้องสนหลังไอ้สัตว์
เอาบ้านแตก
ขยับมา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  เราเราเราต้องเร็วนะเราต้องเร็วมาที่หน้าหน้าคอขวดก่อนหน้าคอขวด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 โอเคมาเลขสามเลยมาเลขสามเลยมาเลขสามเลยฟังกูนะสวิตสวิตขึ้นไปทางทางทางหกนะสามสองหนึ่งโยกขึ้นไปหกโยกขึ้นไปหกแล้วอัดสามลงมาโยกไปโยกไปแล้ว damage ยัดยัดสามลงมายัด damage ยัดสามลงมา damage ยัดสามลงมา
ไปสามจับแล้วไปสามจับแล้ว
damage ยัดสามมา damage ยัดสามมา damage ยัดสามมา damage ยัดสามมาโอเคโอเคยัดสามมายัดสามมากดกดน้ำแข็งเหลืองด้วยกดน้ำแข็งเหลืองด้วยกดน้ำแข็งเหลือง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 ยัดมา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  ลีโอเนสใครเล่นวะยัดมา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 ยัดสามยัดสามยัดสามได้อยู่ได้อยู่ชุบเพื่อเร็ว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 ครับชุบเพื่อเร็วไอ้เจ้าเคแลนกูหน่อยเจ้าเคแลนกูหน่อยลีโอเนสหมดแล้ว
ไอมิว โอ้
เฮ้ยตั้งหกหกได้เลยยัดมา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 
สามเข้าหลัง
โอเคไม่เป็นไรไม่เป็นไรไม่เป็นไรทับรีเจนนะสามสองหนึ่งทับมาที่รีเจนเลยทับมาข้างในเลยทับมาที่ข้างในเลยทับมาที่ข้างในเลยทับมาหารีเจนเลยทับเข้ามาหนึ่งสุดเลยเข้ามาในสุดในสุดในสุดแล้วเจาะแรงมันออกเจาะแรงมันออกโอเคแรงมันตกแรงมันตกนะยัดดึงแรงมันมาดึงแรงมันมา
อุ้ย
ดึงแรงมันมาเราแบ็คโคยัดนะสามสองหนึ่งเจาะแรงพลังก็ไม่เจาะแรงพลังก็ไม่เจาะแรงลบเยอะไอ้สัตว์สตีเยอะจัดสตีเยอะจัดเตะ เลยเตะรีเจนเลยทับรีเจนมารีเจนหมดแล้วเหี้ยเขาโยกโซนออกปล่อยมันไปชนไอ้แกซีมเราตั้งไม่ได้เราตั้งไม่ได้เราตั้งทางขวาไม่ได้
เล่นออกมาเยอะมาก
เออแลนหน่อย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 ฟังกูหันไปรับเองนะสามสองหนึ่งหันไปรับเองด้านบนหันไปรับเองด้านบนรีเจนหมดแล้วรีเจนหมดแล้วไปรับเองด้านบนสามสองหนึ่งค่อยๆเดินมาวันนี้เล่นช้าเล่นช้า ค่อยๆเดินมาค่อยๆเดินมาเดินมาเดินมาเอาไอ้เหี้ยเอเกซีก่อนดิมันมีรีเจนกับเอเกซีอยู่เห็นปะโอเค loop เดิมเลย loop เดิมเลย loop เดิมเลยรีเจนอยู่เลขสามนะ
ค่อยๆดันนะค่อยๆค่อยๆค่อยๆ
เดินเข้ามาเดินเข้ามาเดินเข้ามาแลนหน่อยข้ามคอขวดมาข้ามคอขวดมาตั้งโซนโอเคมาสามสุดนะสามสองหนึ่งมาสามสุดเลยมาสามสุดเลยมาสามสุดเลยโอเคได้เอ็กได้ได้รีเจนได้รีเจนเดินตามตูดมาเดินตามตูดมาจากสามเดินมาช่องแคบนะมาช่องแคบมาช่องแคบแล้วปูแลนนะสามสองหนึ่งปูแลนปูแลนปูแลนโอเคชาร์จมาเลยชาร์จมาเลยชาร์จมาเลยจ่อแลนมันออกจ่อแลนมันออกจ่อแลนมันออกจ่อแลนออกจ่อแลนเอ็กออกจ่อแลนเอ็กออกโอเคถมแลนแล้ว
ลง จับแล้ว
เจ็ดล้มเจ็ดล้มเจ็ดล้มล้มเยอะล้มเยอะแลนทับแลนทับ
เดินมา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  เจ็ดหมดแล้วเจ็ดหมดแล้วเดินตามมาเลยเดินตามมาเดินตามมาเดินตามมาเตะในคอขวดเตะรีเจนในคอขวดเตะรีเจนในคอขวดเตะรีเจนในคอขวดผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดินถอยหลังกลับไปทางเสาผู้ไม่มีส่วนเกี่ยวข้องเดินถอยหลังกลับไปทางเสาไอ้เหี้ยเซเว่นกูเจอเซเว่นไอ้สัตว์เซเว่นมึงหมดตัวเซเว่นมึงหมดตัวปลดแล้วปลดแล้วปลดแล้วชุบเพื่อนเร็ว
จับดงเอกอยู่จับดงเอกอยู่
หนึ่งเดินออกมาเดินออกมาเดินออกมาค่อยๆเดินออกมาค่อยๆเดินออกมาข้ามคอขวดแล้ว speed เค้กแล้วไปเลขหกเก้าเลยนะสามสองหนึ่งข้ามคอขวด speed เค้กไปหกเก้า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 กดกดจิ้ม map ไปเลขเก้าเลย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 ไม่ต้องไม่ต้องตีไม่ต้องแวะตี
เอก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 ข้างกิวไอ้เหี้ย
ไม่ต้องแวะตีไปเราเรียกมาไปเราเรียกมาข้ามคอขวดข้ามคอขวดเลขหกแล้วกดยาเรียกข้ามคอขวดแล้วกดยาเรียกข้ามคอขวดแล้วกดยาเรียกแล้วหัน
โอ้โหข้ามได้กัน
damage มาหัน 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 damage มาเจ้ารีบมาเจ้ารีบมาเดี๋ยวกูเรียกโอเคตั้งเก้าได้แล้วตั้งเก้าได้แล้วเอ้ยเอ้มันโถมมาเราตั้งไปได้จากจากเลขหกอ่ะจากเลขหกอ่ะจากเลขไอ้จากเลขเก้าอ่ะสู้ไปเอ๊มันถอยหลังกลับมาเอ๊มันถอยหลังกลับมาเอ๊มันถอยหลังกลับมา
ชุบได้ไหมชุบได้ไหมยังไม่โดนเตะ เรียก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 ไอ้คนเรียก
เอ๊มันถอยหลังกลับมาเอ๊มันถอยหลังกลับมาเตรียมชุบกูเลย ชุบกูเลยชุบกูเลย
เออเออเออ
ยัดยัดเก้าสุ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 ดได้อยู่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 เก้าล้มปูดบายชุบเพื่อนเลขเก้าปูดบายชุบเพื่อนเลขเก้าคำเลขเก้ามาเราตั้งโซนไปทางเลขแปดตั้งโซนไปทางเลขแปดระยะเลขเก้ามาตั้งโซนไปทางเลขแปดระยะเลขเก้ามายัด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 เลขเก้ามาไอ้เจ้าชุบมาไอ้ยัดเลขเก้ามา
ชุบแล้วชุบแล้ว อุ้ยตาย ตายไอ้เหี้ย
วีฮาวิกูเอาโดนเตะไอ้เหี้ยไม่ work ว่ะ
โดนเตะโคตรไวเลย
เฮ้ยเรามี
ไอ้เจ้าไอ้เจ้าไปแต่ดิ มามามาเข้ามา
อืมตอนนี้เข้าข้างหลังได้อยู่นะ
ไปตรงไหนอ่ะมึงยังยาวตรงไหนอ่ะ
ไปไปแต่ตรงบ่อน้ำล่างไปไปวิ่งลงไปบ่อน้ำล่าง
โอ้โหเชี่ยไปยังไงวะน่ะ
วิ่งไปบนบอน้ำล่าง
สนุกแล้วที่นี้กูบอกให้
อ่ะรอรอรอ safe zone waiting safe zone นะ waiting for recall นะ
อ่ะรอ รอรอรอตอนนึงลองวิ่งดูก่อน
พี่เจ้าถือคบเพลิงไหมพี่ พี่เจ้า
ไอ้มึงเอาขึ้นไปยังมึงเอาขึ้นไปยัง
เชิญคบเพลิงพิธีเปิด
กำลังไปกำลังไป กดจามุดแล้ว
เออกดยามุดไปกดยามุดไป
อย่างไอ้เหี้ยเอกซีฟอยู่
เออมามาบ่อน้ำข้างล่างบ่อน้ำข้างล่าง
พีทพีทพีท
เฮ้ยเขาได้ได้ได้ถึงแล้วเจ้าถึงเจ้าถึง run buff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  รอ run buff รอรีบเข้ามารีบเข้ามารีบเข้ามา
เตรียมละเตรียมละเตรียมละ
มา
ไล่อยู่
เจ้าจินไล่อยู่ไล่อยู่ไล่อยู่
ยังไงดี
สาม
เตรียมนะเตรียมนะ
ได้อยู่
สองหนึ่ง กดแล้ว
ไป
ไม่ไปไม่ไป
นี่ไงกูบอกแล้วไม่ได้
ไอสัตว์เอ้ย
ฟังกูเดินนะสามสองหนึ่งขยับมาขยับออกมา
กดยางกดยางพี่
กดแล้ว
ขยับออกมาขยับออกมา
มันไม่ไป
ขยับออกมาขยับออกมาขยับ
เชี่ย กูโดนกูโดนเกียนกูโดนเกียน
ไอ้เหี้ยกูบอกแล้วแล้วใครแม่งปล่อยข่าวว่าเบบี้ไม่ใช้ได้มาสามมาสามมาสาม
กูโดน กูโดนเกียน
ไอ้เหี้ยเจ้าอยู่ข้างล่างไอ้สัตว์
ไอ้เหี้ยแล้วกูอยู่ตรงนี้แล้วกูทำไงอ่ะ
เออมึงอยู่ชูเพื่อนอยู่อย่าได้อย่าได้ที่เสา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 มาอย่าได้ที่
ไอ้เหี้ย
เหี้ย
เสามา
ช่วยด้วยกูโดนเกียน
โอเคเฮ้ยเหลี่ยมดีเหลี่ยมดีกดนัดมาเฝ้ากดนัดมาเฝ้ากันไปกันลงมากันไปกันลงมาเตรียมเดินนะสามสองหนึ่งเดินเก้าเดินเก้าเดินเก้าเฟดเลยเฟดเลย
อ่ะเดี๋ยวกูรอชุบข้างล่างเนี่ยไอ้เหี้ย
ข้ามคอขวดมาแล้วเฟดข้ามคอขวดมาแล้วเฟดเจ้ามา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  ยัดมายัดเก้ามายัดเก้ามาตั้งตั้งรอตั้งรอมี regen อยู่ทางด้านขวานะมี
โอ้ยเหี้ยเลเจนด์แปด
regen อยู่ทางด้านขวานะเรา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 ข้ามคอขวดมาก่อนเราข้ามคอขวดมาก่อนโอเคฟังกูนะ
แล้วจับแล้วจับแล้วเก้าจับแล้วเก้าจับแล้ว
damage เฉียงไปทางซ้าย damage เฉียงไปทาง regen damage เฉียงทางซ้ายไปทาง regen damage เฉียงซ้ายไปทาง regen damage ไปทางแปด damage ไปทางแปดยัดยัดยัดแปดยัดแปดยัดแปด
ดีเจนจับอยู่
regen โดนจับนะเจาะแลนนะพาราเข้านะสามสองหนึ่งพาราเข้าเจาะแลนมาเจาะแลนมาเจาะแลนมาที่เลขแปดเจาะแลนมาเจาะแลนมาแล้วแบ็คโคแบ็คโคเข้าไปแบ็คโคเข้าไปแบ็คโคเข้าไปแบ็คโคลงมาแบ็คโคลงมาฝั่งกูทำไปเลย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 ทำมาทางแปดทำมาทางแปดเล็งไปที่ regen เล็งไปที่ regen เล็งไปที่ regen ทำมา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 เดินทะลุมาเลยเดินทะลุมาเลยเดินทะลุแปดมาเดินทะลุแปดมาเดินทะลุแปดมาเออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่ให้ให้หน้ามันชนเอกไป
ชุบชุบชุบ
หน้ามันชนเอกหน้ามันชนเอกชุบเพื่อเร็วชุบเพื่อเร็วชุบเพื่อเร็วเออแปดตั้งได้แปดตั้งได้ลมเยอะลมเยอะเรามาแปดได้หมดเรามาแปดได้หมด
เพื่อนเอ็งโดดเสาอ้อม
มาแปด
โอ้ยเหี้ยเอกโดนดึง
ได้เดิน อ่ะเดินกลับมาหก เดินมาหกเดินมาหกเดินกลับมาเดินกลับมาเดินกลับมาหกเดินกลับมาหกไอสัตว์เดินกลับมาหก
หมดแล้วไอ้สัส
ไอ้เหี้ยเอ้ยต้องเล่นรีเจนก่อนเมื่อกี้อ่ะเดี๋ยวแป๊บนึงกำลังกูกำลังกูกำลังเข้าไปเข้าไป เบบี้มาแล้ว
เหี้ยสลับสลับที่ยืนกับเอกเหรอ
เอกเอกมันโดดเสาเสาเลขสามขึ้นมากวาดเราเมื่อกี้พี่หกเก้าอ่ะ
เอาเหรอหมดแล้วอ่ะเหี้ยเอ้ย
เออ ไอ้เหี้ยตูดหายเลย
หมดสิ้นแล้วอ่ะ ไม่เป็นไรเราเราวิ่งเออใครใครยังมีชีวิตรอดใครเติมเข้ามาวิ่งมาเลขสามเลย วิ่งมาสามวิ่งมาสามวิ่งมาสามวิ่งมาเลขสามเลยใครยังอยู่ที่เลขหกอ่ะวิ่งถอยกลับมาสามวิ่งถอยกลับมาสามถอยกลับมาสามเร็วๆถอยกลับมาเขย่ามา เฟดเลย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 หน้าหน้าคอขวดอ่ะข้ามข้ามคอขวดมาแล้วใส่เลย
โอ้ดีเลยสัตว์หมา
ข้ามคอขวดมาแล้วใส่เลยข้ามคอขวดมาเราชิดทางซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายชิดซ้ายแล้ว
เบบี้นะเบบี้นะ
damage โถมไปทางขวาเออตั้งโซนทางซ้ายไว้แลนหน่อยแลนหน่อยแลนทางซ้ายมาเราย้ายขวาสุดเลยย้ายขวาสุดเลย
สามสิบจับอยู่
อย่าอย่าอย่าไปยืนอย่าไปยืนนี่นี่นะอย่าไปยืนตรงคอขวดนะอย่าไปยืนช่องแคบนะช่องแคบมันจุดลง damage นะเออมายืนทางซ้ายเอาไว้ซ้ายไว้แล้วถมขวาล่างไปถมขวาล่างไปยังไม่ต้องเตะยังไม่ต้องเตะยังไม่ต้องเข้าไปเตะยังไม่ต้องเข้าไปเตะ
โดนระเบียงว่ะพี่โดนระเบียงว่ะ
เอา damage อย่างเดียว damage อย่างเดียวฟังกูโยกไปขวาบนนะสามสองหนึ่งขวาบนแล้วบอกพิษลงมาขวาบนขวาบนขวาบนโซนขวาบนโซนแล้วบอกพิษลงมาบอกพิษลงมาบอกพิษลงมาเออขวาขวาขวาแล้วบอกพิษลงขวาเลยเอาเอาพื้นที่ก่อนแล้วปูแลนมาปูแลนมาปูแลนมาปูแลนเอาให้เล่นปูแลนเอาให้เล่นได้ปูแลนเอาให้เล่นได้เออเรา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 ถมเราถมขวาล่างมาถมขวาล่างมาถมขวาล่างมาเอาขวาบนเอาพื้นที่เราให้ยืนก่อนเออไล่ไล่ปลดปลดในดงอย่างเดียวปลดในดงอย่างเดียวตอนนี้ปลดในดงอย่างเดียวไปปลดในดงอย่างเดียวไปเออขวาขวาบนเอายืนให้ได้ขวาบนเอายืนให้ได้ขวาบนเอายืนให้ได้ได้อยู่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 เออเอ้ยเอาชุบเพื่อให้เร็วหน่อยชุบเพื่อให้เร็วหน่อยฟังกูเสก
ขวาบนจับแล้ว
แล้วชุบแล้วชุบแล้วชุบแล้ว
เสกดิส เสกดิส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 พระเสกดิสพระ เสกดิสพระไปเสกดิสพระไปเออดิสพระเราพาชุบเดี่ยวพาชุบเดี่ยวไปเตะเตะในดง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 สตีเยอะแล้วเตะในดงไปเตะในดงไปเตะในดงไปไม่เป็นไรไม่เป็นไรฟังกูนะชิดทางซ้ายนิดนึงชิด
เลเจนด์มานะเลเจนด์มา
ที่แหลกจัดเลย
ทางซ้ายนิดนึง ข้ามสะพานนะสามสองหนึ่งข้ามสะพานกอดกอดขึ้นเลยกอดขึ้นเลยเราข้ามสะพานกอดขึ้นเราข้ามสะพานไปกอดขึ้นเราข้ามสะพานไปข้ามสะพานไปข้ามสะพานไปปลูกต้นไม้ชุบเพื่อนเราข้ามสะพานไปข้ามสะพานไปข้ามสะพานไปโอเคเราตั้งตั้งโซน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 อย่าให้มันข้ามมาอย่าให้เบบี้ข้ามมาอย่าให้เบบี้ข้ามมาตั้งรับเบบี้ไว้ตั้งรับเบบี้ไว้ตั้งรับเบบี้ไว้อย่าให้มันข้ามมาโอเคฆ่าฆ่าตัวที่มันข้ามมาตั้งข้ามตัวที่มันข้ามมา
จับอยู่บน บนสะพานจับอยู่
ข้ามตัวที่มันข้ามมาเออนั่นนะเตะไปตัวสองตัวตัวสองตัวเตะไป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 โอเคสวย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 ข้ามตั้งตั้งโซนมาให้ได้ก่อนตั้งโซนมาให้ได้ก่อนรีเจนไม่เข้าไปยังรีเจนไม่เข้ายัง
ยัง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 
ตกตีนสะพานจับอยู่นะฆ่าหน่อย
รอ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 เราเนี่ยเราข้ามเราเราดักเราดักตัวที่มันจะข้ามสะพานข้ามมาก่อนดักตัวที่จะข้ามสะพานมาดักตัวที่มันจะข้ามสะพานมาโอเคโอเคตั้งไว้ตั้งตั้งโซนไว้ชุบเพื่อเร็วนะชุบเพื่อเร็วนะชุบเพื่อเร็วนะใช้ยาเรียกเอานะใช้ยาเรียกเอา เพื่อนเพื่อนใคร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 อยู่ safe zone อ่ะ
อุ๊ย
กดกดยาเรียกเอากดยาเรียกเอากดยาเรียกเอาเออเราตั้งตั้งมาตั้งมาอย่าให้มันข้ามมาอย่าให้มันข้ามมาอย่าให้มันข้ามมา
หายแล้วกู
โอเคโอเค Run buff นะ run buff อีกทีหนึ่ง run buff อีกทีหนึ่งคราวนี้ dispel ตัว damage dispel ตัว damage dispel ตัว damage โอเคเตรียมข้ามนะสามสองหนึ่งข้ามกลับมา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 เราใส่ใส่เลยใส่เลยขวาบนอ่ะใส่ขวาบนก่อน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 อยู่อะไรวะเนี่ยใส่ขวาบนมาใส่ขวาบนมาใส่เบบี้มาใส่เบบี้มาเฮ้ยลมเยอะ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 ชาร์จมาชาร์จมาเลยชาร์จมาเลยชาร์จมาเลยเออขวาบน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 พระพระยืนทางด้านพระพระยืนทางด้านซ้ายเอาไว้นะ
กลับอยู่ขวาบนกลับอยู่
เหี้ยคนไม่โหลด
พระยืนทางด้านซ้ายไว้เออ damage มันไม่โหลดลงลงสู้กับจินตนาการตัวเองสู้กับจินตนาการตัวเองไปสู้กับจินตนาการตัวเองไปเออมี regen น่ะมันมี regen อยู่ขวาล่างเห็นไหมยัดขวาล่างมาบอกพิษลงขวาล่างหน่อยบอกพิษลงขวาล่างหน่อยเออบอกพิษแล้ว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 พระพระพระเฟสเสกไป พระเฟสเสกพระเฟสเสกพระเฟสเสกเฟสเสกแล้วบอกพิษได้นานที่สุดบอกพิษได้นานที่สุดแล้วชุบเอา เออชุบเอาชุบเอาชุบเอา ได้อยู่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 เราตั้งโซนทางด้านบนเอาไว้ตั้งโซนทางด้านบนเอาไว้เคกด regen กด regen ไปกด regen ไปเยอะกด regen ไปเยอะกด regen ไปเยอะ เออยัดยัดไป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 สามนาทีสามนาทียัดไป
ไอลีน
ได้อยู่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 กูมาแล้วกูมาแล้วสัตว์กูมาแล้ว เออครับเออเรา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  regroup มาขวาบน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 ของ map ขวาบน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 ของ map มุมมุมขวาบนอะมุมขวาบนอะมุมขวาบนอะเออเราตั้งเราตั้งโซนมาเราตั้งโซนมามันมีบรรยัติอยู่มันมีบรรยัติอยู่ไอคนที่ข้ามสะพานคนที่ข้ามสะพานไปอย่าข้ามสะพานกลับมาคนที่ข้ามไปอย่าข้ามกลับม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 า เออได้อยู่ได้อยู่ได้อยู่มันเริ่มล้มแล้วมันเริ่มล้มแล้วข้ามกลับมานะสามสองหนึ่งชาร์จมาชาร์จมาชาร์จมาชาร์จบรรยัติมาชาร์จบรรยัติมาชาร์จบรรยัติมาลงมาแล้วเอาขวาล่างสุดนะสามสองหนึ่งขวาล่างสุดบอกพิษลงหน่อยขวาล่างสุดแบ็คโฮยัดไปแล้วบอกพิษลงมาแบ็คโฮยัดไปแล้วบอกพิษลงมาไม่ต้องเข้าไปเตะไม่ต้องเข้าไปเตะแลนแลนเราอยู่ขวาบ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 นไว้แลนขวาบนไว้สวยสวยเพื่อนสวยเพื่อนแลนขวาบนไว้เออเราเราเรากดกดกดขวาล่างไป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 มันแหลกนิดนึงปลูกต้นไม้ย้ำๆไว้ปลูกต้นไม้ย้ำๆไว้
เหี้ยนิกก็เหี้ยแล้ว
พระพระเปลี่ยนเป็น balance heal แทนเลยพระเปลี่ยนเป็น balance heal heal สลับ heal แล้วชุบ heal แล้วชุบ heal แล้วชุบ balance heal แทน balance heal แทน balance heal แทน balance heal ไปมันมีเอกด้วยเนี่ยมันมีเอกด้วยเนี่ยในดงอ่ะ balance heal กดกด balance heal ชุบแล้ว
เอ๊ะลงมาสะพาน
heal ชุบแล้ว heal ชุบแล้ว heal ไปชุบแล้ว heal ไปขวาบนอ่ะขวาบนตั้งไว้ให้ได้ขวาบนตั้งไว้ให้ได้ เออฟังกูนะข้ามข้ามกลับมาข้าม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 สะพานกลับมาข้ามสะพานมาข้ามสะพานมา
โอ้โดนเตะ
เช็คของลูกของแตกข้ามสะพานมาข้ามสะพานมาข้ามสะพานมาเช็คของลูกของแตก
สองนาทีท้าย
มันมันมีเอกอ่ะข้ามมาข้ามมาข้ามมามันมีเอกอ่ะเคลียร์เอกหน่อยเคลียร์เอกในดงหน่อยเคลียร์เอกในดงหน่อยเคลียร์เอกในดงมาเคลียร์เอกในดงมาเคลียร์เอกในดงมาโอเคข้ามสะพานมาข้ามสะพานมาเหลือหนึ่งนาทีอย่าอย่าให้เอกมันข้ามมาอย่าให้เอกมันข้ามมาเราข้ามสะพานกลับมาให้ได้เราข้ามสะพานกลับมาให้ได้ ข้ามสะพานกลับมาให้ได้ข้ามสะพานกลับมาให้ได้เออข้ามสะพานมาข้ามสะพานมาข้ามสะพานมา โอเคกดยานะกดยานะกดยานะกดยามากดยามากดยามาโอเคเตรียมเตรียมเตรียมดันกลับนะไอ้เจ้ามายังเจ้ามายัง
มาแล้วมาแล้วมาแล้ว
โอเคโอเคข้ามสะพานมาข้ามสะพานมาข้ามสะพานมานะเตรียมข้ามกลับนะสามสองหนึ่งข้ามสะพานข้ามกลับมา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 ชาร์จเลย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 เออยู่ขวาบนเออยู่ขวาบนใส่เอขวาบน
ที่แบบนี้
ดีเลยน้อยแล้วนะดีเลยน้อยแล้วนะ
ใส่เอขวาบนใส่เอขวาบน ใส่เอขวาบนใส่เอขวาบนขวาบนทับมาเลยขวาบนทับมาเลยมันซ้อนกันอยู่เอกับเบบี้อ่ะมันซ้อนกันอยู่ยัดขวาบนมายัดขวาบนมากดน้ำแข็งเหลืองด้วยกดน้ำแข็งเหลืองด้วยเออขวาบนแลนแล้วเตะเลยขวาบนแลนแล้วเตะเลยขวาบนแลนแล้วเตะขวาบนแลนแล้วเตะขวาบนแลนแล้วเตะ โอเคเตะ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 หมดหมดแน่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 เอาขวาบนก่อนคราวนี้เล็งมาขวาล่างนะสามสองหนึ่งเล็งมาขวาล่างเล็งมาขวาล่างเล็งมาขวาว่าขวาขวาล่างขวาล่างขวาล่างเล็งมาขวาล่าง เล็งมาขวาล่างเล็งมาขวาขวาล่างขวาล่างขวาล่าง
เอ้ยมีกิวมีกิวข้ามสะพานมามีกิวข้ามสะพานมา
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรยื้อมาทับทับขวาล่างมาครับเอ้ยฟังฟังกูทางกูยืนขวาบนเหมือนเดิมชุบชุบเพื่อนมา
โอ้ยสัตว์กูแตก
แล้วยืนขวาบนยืนขวาบนแล้วแล้วแล้วแลนแล้วแลนกับบอกบอกพิษลงมาขวาบนได้หมดเลย แลนกับหมอกพิษลงมาขวาบนได้หมดแบ็คโฮขวาบนหน่อยโอเคแบ็คโฮไปแลนแลนตกแล้วลงแบ็คโฮแลนตกแล้วลงแบ็คโฮแล้วแลนมาเออยัดไปยัดไปขวาบนจับหน่อยขวาบนจับหน่อยขวาบนจับหน่อยแล้วแล้วหมอกพิษยัดมาเออ
จับอยู่จับอยู่ขวาบนจับอยู่ จับไปอยู่ขวาบน จับอยู่จับอยู่จับรัวๆเลย
damage ยัดมา damage ยัดมา damage ยัดมาฟังกูนะโยกโซนโยกโซนมาหน้าบันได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 โยกโซนมาหน้า
ยี่สิบวิ
จับอยู่จับอยู่
บันไดโยกโซนมาหน้าบันไดเออโยกมาหน้าบันไดโยกมาหน้าบันไดแล้ว damage damage ยัดไป damage ยัดไปตรงขวา damage ไปตรงขวาบนล้มเยอะอยู่ล้มเยอะอยู่
ขวาบนยังจับอยู่นะยังไม่ตายนะ
โอเคโอเคแลนแลนยัดมาทำมาทำอะไรทำอะไรทำมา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 ดันมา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 ใส่เอ็กมาใส่เอ็กมาทางด้านล่าง
โลกิตยัดขวาบนนะได้ปะมีบาดแดนปะวะ
เอ็กมาใส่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 เอ็กมายัดมาเลยขอบคุณมากครับผม
หมดเวลา
เดี๋ยวนะ
โอเค
Thank you guys.